สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับเกวในกินกับเกวกันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ก็เป็นเมนู ตำสี่หอยนะคะ อุ้ย ลวงตำสี่หอยนะคะ เป็นเมนูที่ เกวอยากกินมากนะคะ หลังจากที่ห่างหายไม่ได้ลงคลิปมานาน เกวจะมาบอกว่าเพราะอะไรเกวถึงไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็น้ำลายไหลแล้วทุกคนเห็นก็คือน้ำลายไหลแล้วอะ คือเนื่องจากที่เกวไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะคะ ทุกคนเพราะว่า
เพราะว่าปากเกวเป็นแผลนะคะ ก็คือแบบเกวดัดฟันใช่ป่ะพอเราดัดฟันเงี้ยอ่าเวลาที่มันมีการเคลื่อนของเหล็กของอะไรเงี้ยรูปปากเราก็จะผิดใช่ไหมคะแล้วมันทำให้แบบริมฝีปากเราเป็นแผล คือเป็นแผลหนักมากทุกคนเกวพูดไม่ได้กินไม่ได้อยู่หลายวันนะคะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะ วันนี้หายดีแล้วก็เลยจัดเด็ดๆสักหน่อยนะคะ ก็อยากกินมาหลายวันแล้วเนาะก็เป็น
นี่ค่ะตำหอยเอ่อสี่หอยนะคะ ก็จะมีหอยหวานเนาะเท่าที่เกลเห็นนะคะ อันนี้เกลสั่งมานะคะ ยังไม่มีวัตถุดิบเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ออกไปนะ หอยหวานนะคะ แล้วก็ ตำหอยแครง มีหอยดอง <laughs> นะคะ แล้วก็ หอยตัวที่สี่คือ นี่ครับผม หอยน่าจะเป็นหอยเชอรี่นะ เป็นหัวหอยนะคะ ก็จะเป็นตำสี่หอยนะคะ ก็ แค่พูดก็น้ำลายไหลแล้วทุกคน ขอชิมน้ำนิดนึง น้ำปลาร้า อืม ได้ใจมากอ่ะ อ้ายอดไม่ไหวแล้ว คือวันนี้ก็จะมีผักอยู่ไม่กี่ชนิดนะคะ ผักที่อยู่ในตู้เนาะ ก็จะมี สลัดผักกาดที่เขาให้มานะคะ แล้วก็ ต้นหอมผักชีแค่นี้นะคะ แล้วก็มีหอมหอมแขกนะคะ อันนี้เกียวก็ชอบกินนะ แล้ววันนี้เกียวจะกินกับข้าวเหนียวแล้วก็หมูยอนะคะ ขอกินข้าวหน่อย กินแต่ขนมจีนทุกคนจะแบบขายแต่ของอะไรอย่างนี้ <laughs> ค่ะ มาเริ่มกินกันเลยจ้า นี่หมูยอ ขอกินหน่อย หมูยอทอด กับข้าวเหนียว นี่เป็นมื้อแรกนะ ประมาณจะบ่ายสองแล้วอะ เป็นอาหารมื้อแรกนะคะ ข้าวเหนียวจ้ำ วันนี้ถ่ายมุมใหม่อะ <laughs> อาจจะแปลกตานิดนึง อยากใช้แสงธรรมชาตินะคะ ก็เลยหันหน้าเข้าหา ระเบียงเนาะ เข้าหาแสง อืม เห็นกันชัดไหมทุกคน ชัดแหละ โห น้ำล้น สดน้ำมาก่อน น้ำล้น อืม เมื่อกินนานอ่ะมันรู้สึกแบบ สะใจ หอยแครงค่ะ หอยแครงเลือดๆเลยนะ เขามีหอยดองด้วย ยังไม่ได้กินหอยดองมานานแล้วอ่ะ อืม หอยเชอรี่ เราสั่งเขาว่าเอาเผ็ดๆแล้วนะ อืมดู อืม มากินหอมแขกกันบ้าง ก็ชอบหอมแขกมากเลยนะ มันฉุนเดียวทุกคน กินแล้วแบบ หืม ใครที่แบบเป็นหวัดหรือมีน้ำมูกอยู่นะ กินเข้าไปคือออกหมดอะ ฉุนมาก หอยแครง รดน้ำตาม ทั้งประเทศ ผักชี อืม ดีมาก หอยหวาน อืม โอเค อืมน้ำมูกไหล เผ็ดค่ะทุกคน เผ็ดอยู่ อืม อืม ข้าวเหนียวจำนำ โอเค เห็นไหม สดเอาสดเอาว่าแม่น้ำแกง อืม หอยแครงสวยมากเลย งอบอกหอย อืมหอยหวาน อืม นี่ ตัวนี้ใหญ่มาก อืม อืม เลือดเป็นเลือด สู้ตายมากนะคุณ หวานจ่วยจ่วย เริ่มเขี่ยหาหอย หาหอย โอ้ยขึ้นเหนียวเถอะล่ะ ทุกคนมันเหนียวมาก เอาว่าให้กินเจ๋วจังเลย อืม ส้มตำเนี่ยยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บนะ ยิ่งแบบกินไปเรื่อยๆจนรู้สึกน้ำหูน้ำตาจะไหลเนี่ยอื้อหือ แบบ อืม โอ้ตัวนี้ใหญ่แห้ง มากินเป็นตัวส่งท้ายนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะ นี่ ตัวสุดท้ายจ้า อืม อืม มันเริ่มออก <laughs> ค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกินให้ดูกันประมาณนี้ก็พอเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เกียวก็ไปกินต่อนะคะ ให้หมดเนาะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปของเกลมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์ กด ซับสไครบ์ คลิปให้เกลนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เกล มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ <laughs> ทำไมรู้สึกพูดผิดพูดถูกนะคะ ก็ วันนี้เกลก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ยังไงก็ฝาก ทั้ง Facebook นะคะ แฟนเพจกินกับเกลเนาะ แล้วก็ช่อง YouTube ของเกลไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย